สวัสดีครับ
Que tienen igual.
สวัสดี เพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชม
Ya.
ทั่วประเทศนะครับทั่วไทยทั่วโลก นะครับก็ รับชมกันได้ทั่วโลกนะครับ วันนี้นะครับผมก็เพิ่งแกะลัง นะครับ ซึ่งก็ส่งมาจากกรุงเทพนะครับ เป็นพันธุ์อ้อยนะครับซึ่งป๋าทวี นะครับมือบริกรของเรา นะครับก็ส่งมาให้จากกรุงเทพก็เพิ่งถึงเมื่อ ตอนบ่ายนะครับตอนนี้ผมก็ แกะกล่องเรียบร้อยนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับอ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งได้รับการรับรองพันธุ์ จากกรมวิชาการเกษตรนะครับเมื่อ12 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ เป็นอ้อยสายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งได้รับการปรับปรุงนะครับ ให้ดีขึ้นจาก สายพันธุ์เดิมๆนะครับที่ มีมานานแล้วนะครับก็ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมาแรงนะครับสำหรับอ้อยสายพันธุ์นี้นะครับซึ่งผมก็ได้รับมาเป็น ตอนนี้ก็เป็นครั้งที่3กันแล้วนะครับซึ่ง เนี่ยก็เพิ่งมาถึง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นะครับรูปร่าง ลักษณะของสายพันธุ์นี้นะครับ นี่รูปร่าง นี่ถ้าดูเผินๆนะครับถ้าเราไม่ดูสีเนี่ย ถ้าไม่ดูสีของอ้อยนะครับก็ คิดว่าเป็นอ้อยสิงคโปร์นะครับ รูปร่างนี่คล้ายกับสิงคโปร์มากเลยนะครับเป็นคล้ายๆกับสิงคโปร์โบราณนะครับคล้ายกันมาก แล้วก็เนี่ย ตานี่ก็ คล้ายกันอีกนะครับ <laughs> ตานี่ก็ ตาเขาไม่โตนะครับตาลีบๆเล็กๆนะครับตาลีบๆเล็กๆก็คล้ายกับสิงคโปร์มากเลยนะครับ ตาของสุพรรณบุรี1นะครับ แต่ว่าตา ของสิงคโปร์เนี่ยจะยาวกว่านี้นะครับ ยาวกว่านี้อันนี้จะสั้นกว่า ตาไม่โบไม่โตเหมือนกับตามดแดงเหมือนกับสุพรรณบุรี50นะครับ สุพรรณบุรี50เนี่ยก็จะอยู่คล้ายๆกับ ตามดแดง เนี่ยดูนะครับ ตานี้ตาไม่ใหญ่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ไอ้นี่คือท่อนพันธุ์ที่ว่า ลำใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าตาก็ไม่ใหญ่นะครับ ตาก็ไม่ใหญ่ก็คือมองเห็นเป็นตาอ้อยครับแต่ว่ามัน ไม่นูน ไม่นูนเดี๋ยวดูท่อนอื่นนะครับว่าจะเป็นยังไง ดูแต่ละท่อนนะครับ เห็นไหมครับคือตาเล็กๆนะครับ พันธุ์นี้ตาเล็ก ตาเล็กมากเนี่ยครับ คือเห็นพอเห็นว่าเป็นตาอ้อย นะครับแต่มันไม่โหนกนูนนะครับ คือ นี่นะครับสายพันธุ์สุพรรณบุรี1นะครับ ทีนี้ก็คือ ที่ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็คือ ผมได้รับอ้อยมาก็คือ2ลังนะครับ ลังใหญ่เนี่ยครับลังใหญ่นี้ก็คือเป็นอ้อย ลำใหญ่ปกติทั่วไปนะครับก็คือที่เราจะเอามาปลูกเอามาทำพันธุ์นะครับ นี่ก็คือลำปกติทั่วไป ส่วนอีกลังหนึ่งนะครับซึ่ง ป๋าแกก็ คือแถมมาให้ นะครับ คือเป็นอ้อยเหลือคัดนะครับเหลือคัดแล้ว นี่นะครับ อ้อยเหลือคัดแล้วก็คือเป็นอ้อยที่ว่า ลำเล็กนะครับนี่คือลำเล็ก เล็กนะครับเห็นไหมเท่าประมาณหัวแม่มือนะครับ ลำเล็กมาก นะครับไอ้นี้ที่ว่าไม่ได้ส่งให้ลูกค้านะครับเพราะว่ามันเล็ก ทีนี้นะครับ ก็บางท่านอาจจะ คือเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าเนี่ยครับ ลำเล็กๆแบบนี้ กับลำใหญ่แบบนี้ ถ้าเราปลูกเนี่ย จะเป็นยังไง นะครับเพราะว่า หลายๆคนก็เคยอาจจะได้ยินมานะครับว่าคือการปลูกอ้อยเนี่ยต้องใช้ท่อนพันธุ์ใหญ่ ใช้ท่อนใหญ่ แล้วมันจะเกิดดีลำอ้อยก็จะใหญ่ ตามต้นพันธุ์อะไรแบบนี้ก็คงจะเข้าใจกันแบบนี้นะครับเพราะว่าทางนักวิชาการบางคนเขาก็บอกว่าเป็นแบบนี้นะครับก็คือเวลาปลูกอ้อยก็คือให้คัดเลือกอ้อยลำใหญ่ แล้วก็ต้นขึ้นมาเนี่ยหน่อขึ้นมามันก็จะใหญ่ นะครับ ก็อาจจะเป็น อาจจะมีส่วนจริงเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่สามารถที่ว่าจะพิสูจน์ ได้ นะครับเพราะว่าผมก็ปลูกมาทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับก็ปลูกผสมผสานกันทั้งนั้น แต่ทีนี้นะครับก็คือ จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันนิดหนึ่งนะก็คือผมเองก็คือปลูกทั้งท่อนเล็กท่อนใหญ่นี่ก็ปลูกมาหมดแล้ว นะครับ นี่คือ2ขนาด ปลูกมาหมดแล้วนะครับ ทีนี้ ก็ที่ปลูกมาก็คือ ท่อนที่เล็กๆแบบนี้ขนาดหัวแม่มือหรือขนาดนิ้วก้อยอะไรที่ผมเคยปลูกนะครับ ลำมันก็ขึ้นมาหน่อมันก็ขึ้นมาคือปกติ นะครับ มันก็ไม่ได้เล็กตามท่อนพันธุ์ตามต้นแม่ต้นแม่พันธุ์นี้มันก็ไม่ได้เล็กตามนะครับ ก็คือเพียงแต่ว่า ถ้าเราได้ท่อนเล็กๆแบบนี้มา ปลูกได้นะครับไม่ใช่ปลูกไม่ได้ก็คือ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันอยู่ที่ตา นะครับ ถึงเป็น ท่อนเล็ก แต่ขอให้มีตาสมบูรณ์แค่นั้นเองนะครับ เราก็สามารถปลูกทำพันธุ์ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า ท่อนเล็กแล้ว เราปลูกทำพันธุ์ไม่ได้ อันนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นความจริงนะครับเพราะผมลำเล็กๆขนาดนี้ผมก็ปลูกมาโดยตลอด แต่ผมเน้นอย่างเดียวก็คือให้มีตาที่สมบูรณ์ นะครับ ถ้าตาไปตาที่สมบูรณ์พอเราเพาะเราปลูกมาเนี่ย พอต้นมันงอกมาแล้วนะครับ มันอยู่ที่ดินอยู่ที่น้ำและก็อยู่ที่ปุ๋ย นะครับ คือดินสมบูรณ์หรือเปล่า มีปุ๋ยหรือเปล่าในดิน แล้วก็ถึงน้ำหรือเปล่า มันอยู่แค่ตรงนี้แหละครับ3ข้อนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับท่อนพันธุ์ที่จะเล็กจะใหญ่นะครับไม่ได้เกี่ยวกันแต่ไอ้นี่คือรับประสบการณ์นะครับตามที่ผมปลูกมานะครับ พอท่อนพันธุ์เล็กแบบนี้พอก็ดินดีปุ๋ยดีน้ำถึงก็เขาก็ใหญ่ปกตินะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ท่อนพันธุ์ที่ใหญ่นะครับ ถ้าเราปลูกไปแล้ว ดินไม่ดี ไม่มีปุ๋ย น้ำไม่ค่อยถึง มันก็ไม่โตเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่โตเหมือนกัน บางคนก็ปลูกทิ้งปลูกขว้างหาลำท่อนพันธุ์ใหญ่ปลูกแต่ว่าปลูกทิ้งปลูกขว้างคือปลูก ที่ว่าไม่ได้ดูแล มันก็ไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นความคิดของผมผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันว่าท่อนพันธุ์จะเล็กจะใหญ่นะครับ อยู่ที่การบำรุงนะครับอยู่ที่การดูแล นะครับว่าเราดูแลถึงหรือเปล่า นะครับดินน้ำสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ คิดว่าจะอยู่ที่ตัวนั้นมากกว่านะครับ ก็มาพูดคุยให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับแล้วก็พิจารณานะครับบางครั้งก็คือทฤษฎีที่เราไม่ได้นำมาใช้บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้นอกจากว่า เราทำด้วยตัวของตัวเองแล้วก็พิสูจน์นะครับพิสูจน์แล้วก็ทำเองเราก็จะรู้เองว่ามันเป็นยังไงนะครับแบบนี้ดีหรือแบบนี้ไม่ดีหรือว่าอะไรไงแต่ทีนี้ตามที่ว่าประสบการณ์ของผมที่ว่าปลูกมานะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับพูดในนามส่วนตัว ที่ว่าท่อนเล็กแบบนี้นะครับมันก็เกิดเหมือนกันแล้วก็ ใหญ่โตเหมือนกันนะครับ เพียงสำคัญก็คือเหมือนที่ผมบอกก็คือดินน้ำปุ๋ยนะครับเราบำรุงก็ถึงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ก็ยังไงก็ นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ก็เผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆก็ จะได้แนะนำให้เพื่อนได้ ดูได้ชมกันนะครับอันนี้ก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับซึ่งป๋าทวีนะครับจากกรุงเทพก็ ส่งมาให้นะครับก็เพื่อนๆอยากได้ท่อนพันธุ์ยังไงก็ ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับคอยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ
อืม